สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็พามา ตอนนี้ผมพ่นน้ำส้มควันไม้นะครับ โดยมีน้ำหมักด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไล่แมลงด้วยนะครับ แล้วก็เป็นฮอร์โมนนะครับ สำหรับใช้บำรุงใบแล้วก็บำรุงผลนะครับ ของฝรั่งนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ห่อเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ ผมก็ใช้น้ำส้มควันไม้พ่นก่อนนะครับ ขนาดผมยังไม่ห่อนะครับ ก็ไม่มีแมลงที่มาตอมเลยนะครับ ผมก็จะพ่นนะ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ก็เป็นลูกดกอยู่ครับ แต่เราไม่ได้ห่อนะครับ เดี๋ยวจะห่อทีหลังนะครับ เดี๋ยวพ่นก่อนนะครับ พ่นฮอร์โมนไปก่อน ส่วนที่ห่อแล้วก็มีนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลา มันก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้น้ำหมักนะครับ ไม่ใช้เคมีนะครับ